มีการประชาสัมพันธ์เชิญชวน นักเรียนนักศึกษาให้เข้ามาดูกิจกรรมการ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการท่านมามากมาย นะครับซึ่งทางราชการเนี่ยและทางสำนักการศึกษาที่มีฝีมือนะครับซึ่งเราจะได้ไปแข่งขัน กับเขาได้นะครับพัฒนาฝีมือแรงงานของตัวเองให้ดีขึ้น ซึ่งก็ดีกว่าการเอาเวลาให้สูงขึ้นให้ดีขึ้นนะครับเพื่อให้ก้าวสู่ระดับสากล
อันนี้เป็นแข่งขันรอบ ภาคครับ ทุกภาคจะใช้ตัวนี้หมด
อ๋อจากจังหวัดอื่นจังหวัดเรา แล้วพอเสร็จแล้วใครจะเป็นคนลองใส่ตัวเองลองใส่หรือจะมีเสร็จแล้วก็ส่งให้แผนกเย็บไปเย็บไปใช่ไหม แล้วที่เราไปใส่กางเกงอ่ะ